문자 왔숑. 문자 왔숑.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่องของ FERBERRY นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเฟอร์ก็จะมาทำคลิปรีวิวร้าน ID แท้ของเฟอร์แล้วก็ของเพื่อนเฟอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะมันก็มีชื่ออยู่ว่ามาโมมิช็อปนั่นเอง จะบอกว่าร้านเราเนี่ยไม่ได้ขายแค่ ID แท้อย่างเดียวนะทุกคน ขายสินค้าอย่างอื่นด้วย ซึ่งราคาถูกสินค้าคุณภาพ มีประกัน แล้วก็สะดวกสบายต่อการซื้อนั่นเองนะคะ โอเค เราจะไม่อะไรมากนะทุกคน เพราะว่าเราจะมาบอกแค่วิธีการสมัครสมาชิก การเข้าสู่ระบบ การเติมเงิน แล้วก็การซื้อสินค้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ ให้เรามาที่การสมัครสมาชิกตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะอยู่ในหน้าของการสมัครสมาชิกนั่นเอง เราให้เราอ่านตรงนี้ให้ดีนะคะ วิธีการสมัครนั่นเองนะคะ เขาจะบอกว่ากรุณาอ่านก่อนทำการสมัครสมาชิก เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน โอเค แล้วก็วิธีที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า username เนี่ย กรุณาใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น โอเค เราก็จะใช้เป็นชื่อของเราใช่ไหม แบบนี้ โอเค อันที่สองนะคะ เขาบอกว่ากรุณาใช้อีเมลจริง ก็คือหากลืมรหัสผ่านเนี่ยก็สามารถกู้ได้ ก็คือใส่ตรงนี้ลงไปเลย แล้วก็กรุณาใช้ password 6 ตัวขึ้นไป ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไป confirm password อีกรอบนึง ก็คือยืนยันรหัสผ่าน หลังจากนั้นนะคะ ก็กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดการผิดพลาดของการสมัครสมาชิกนะคะ ถ้าคุณใช้ชื่อพิมพ์ใหญ่ แล้วสมัครไม่ได้ ลองเปลี่ยนเป็นพิมพ์เล็กดูนะคะ พอสมัครเสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้เข้าสู่ระบบนะคะ ก็ไปเข้าสู่ระบบกัน แล้วก็ได้ใช้เป็นชื่อของเราที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นะคะแบบนี้เลยก็ใส่รหัสผ่านลงไปหลังจากนั้นนะคะกดที่เข้าสู่ระบบค่ะ โอเค ทีนี้เนี่ยตอนนี้เงินเราอ่ะยังมีอยู่0 บาทนะคะ แล้วเราก็จะไปดูที่ร้านค้าของเราก่อนนะ ว่าเราจะซื้อสินค้าไหน แล้วเราก็ไปที่การเติมเงินกัน นี่นะคะ สินค้าของเราก็จะมีขายเป็นสินค้า Minecraft UFA แล้วก็ NFA แล้วก็ NFA นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีขายสินค้าอีกมากมาย สามารถมาดูได้นะคะ โอเค ก็สมมติว่าเราจะซื้อสินค้า NFA ใช่ไหม โอเค เราก็จะมีรายละเอียดให้นะคะ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตามนี้เลย โอเค พออยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ ก็อ่านไอ้ตัวรายละเอียดได้นะคะ โอเค ก็คือเราจะซื้อตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าการเติมเงินนั่นเองค่ะ อันนี้คือราคา 20 นะ เราไปที่การเติมเงิน ทีนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยมาที่โปรดเลือกช่องทางการชำระเงินค่ะ แล้วก็ไปที่ True Wallet Gift โอเคค่ะ มันก็จะเป็นระบบการเติมเงินนะคะ แบบว่า True Wallet อ่างเปา อันดับแรกเลย ให้ทุกคนเนี่ยเปิดแอปพลิเคชัน Wallet ขึ้นมานะคะ พอเราเปิดมาแล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยมาที่ดูทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนลงนะคะมาอยู่ในช่องทางการโอนเงินตรงนี้นะคะแล้วก็ไปที่ส่งซองของขวัญค่ะโอเคหลังจากนั้นนะคะก็กรอกยอดเงินรวมนะคะที่ต้องการใส่ซองก็คือเราจะกรอก20 บาท แล้วก็สุ่มจำนวนเงินแล้วก็กรอกจำนวนคนที่รับซองนะคะก็คือ1คนโอเคตรงนี้นะคะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้มาที่ตรงนี้นะคะสร้างซองมูลค่ารวม20 บาทพอเราสร้างเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์นะคะก็คือให้ copy ลิงก์นั้นนะคะเอามาใส่ในนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะใส่เลยเนาะ โอเคหลังจากนั้นนะคะก็ส่งลิงก์ในการเติมเงินค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถมาเช็คเงินเราได้ด้วยนะคะก็คือกดไปที่ตรงนี้นะคะโอเคลูกศรชี้ลงแล้วก็มาดูที่ยอดเงินเรานะคะว่าเข้าหรือยังโอเคเราเข้าแล้วประมาณ20 บาทหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการซื้อสินค้านั่นเองนะคะกดไปที่ซื้อสินค้าตรงนี้เลย แน่ใจหรือไม่ก็คือกดตรงนี้เลยค่ะดำเนินการต่อ สำเร็จนะคะโอเคค่ะก็ มันจะมีขึ้นตรงนี้นะคะแจ้งเตือนก็คือคุณได้ทำการซื้อสินค้ามาใหม่นะคะแล้วก็กดไปที่เช็คสินค้าค่ะหลังจากนั้นนะคะแล้วก็จะมีสินค้าที่เราเพิ่งซื้อไปโอเคก็สินค้าที่เราซื้อเนี่ย ก็คือตรงนี้ประวัติการทำรายการโอเคหลังจากนั้นให้เราไปที่ Minecraft กันค่ะเราจะเข้าให้ดูว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะคะโอเคค่ะเราก็จะเข้าไปกันไปที่โมแจงตรงนี้นะคะล็อกอิน หลังจากนั้นนะคะก็เอาไอ้ตัวอีเมลอะที่เราเพิ่งได้ไปอะไปใส่ ใน Minecraft นั่นเอง โอเคใส่ไปแล้วก็ มีรหัสผ่านนะคะ ใส่ไป โอเคแล้วก็กดล็อกอินค่ะ นี่นะทุกคนมันเข้าได้นะคะทุกคนจะบอกว่าร้านเราอะมีประกันให้นะคะแล้วก็ราคาถูกแน่นอนนะคะก็ลองเข้ามาเช็คกันได้ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง Discord นะคะของทางร้านเรานั่นเองนะคะโอเคเราไปที่หน้าแรกเนาะเราไปที่หน้าแรกใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เลื่อนลงมามันจะมีคำว่า Discord link ตรงนี้ กดลิงก์ไปเลยใช่ไหมมันก็จะเด้งมาอยู่ในหน้าของ ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ ก็คือร้านเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมาโมมิช็อปตรงนี้ แล้วทีเนี้ยใครที่เข้ามานะคะเราจะมาคุยเรื่องสินค้าก่อนนะคะสินค้าอยู่ตรงนี้นะคะสินค้าแม่ครับ UFA ก็จะมีรายละเอียดให้ส่วน SFA ก็ตามนี้ NFA แบบนี้เลยต่อไปเนี่ยเราก็จะมีอะไรมาแนะนำนิดนึงนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็น reseller นะคะ ก็คือจะนำสินค้าไปขายต่อเนี่ยประมาณว่าซื้อสินค้าเนี่ย10 ชิ้นขึ้นไปนะคะก็สามารถติดต่อคนนี้ได้เลยนะคะติดต่อคนนี้ได้ แล้วก็ ใครที่มีปัญหาหรือว่ามีคำถามอยากสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ นี่ตรงแชททั่วไปตรงนี้ อันนี้คือแชทของ reseller นะคะ โอเค ประกันสินค้าอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีวิธีการประกันสินค้าก็คืออยู่ตรงนี้เลย ก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาเช็คหรือว่าเข้ามาคุยกันได้ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่ว่าอาจจะแบบอธิบายนานไปหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ฝากร้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย